มุมมือใหม่ใช้รถกับ ISUZU เซลส์ปุ้ยนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำการใช้เกียร์ขึ้นเขาลงเขานะครับสำหรับลูกค้า ISUZU ท่านที่ออกรถเกียร์ออโต้ไปเนี่ยจริงๆอ่ะก็สามารถใช้เกียร์ออโต้ขึ้นเขาลงเขาได้ปกตินะครับ แต่ว่าในตัวของเกียร์ออโต้เรามีระบบ Revtronic นะครับระบบ Revtronic ตัวนี้ผมว่ามันมีประโยชน์มากเวลาขึ้นเขาลงเขานะครับเพราะเวลาเราใช้เกียร์ออโต้เนี่ยเราไม่เหมือนตัวเรื่องของเกียร์ manual เนาะที่มีเกียร์คอยทำเรื่องของ engine brake ตัวเกียร์ออโต้ก็เหมือนกันนะครับก็มีระบบที่ช่วยในเรื่องของ engine brake นะครับก็ผลักเข้าหาตัวนะครับไฟตำแหน่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามอยู่ที่เราเข้านะครับเวลาเราลงเขาเนี่ยใช้เกียร์สามลงเนี่ยผมว่าปลอดภัยสุดนะครับก็ลองดูอ่ะเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับ ก็ใช้เบรกให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าการใช้เบรก เยอะๆเนี่ยเบรกอาจจะสึกหรอหรืออาจจะมีเรื่องของความร้อนสะสมนะครับเนี่ยเราใช้เรื่องของเกียร์นะครับช่วยในเรื่องของ engine brake ถ้าสมมุติว่าเอ้ยมันยังลงได้อีกเราเข้าเกียร์สาม นะครับรถก็จะไปได้เรื่อยๆแต่เรารู้สึกว่ามันเร็วเกินแล้วมันเกินหกสิบแล้วเราก็ตกเกียร์ลงนะครับเพื่อทำการหน่วงเห็นไหมเสียงเครื่องยนต์ไหมจะทำการหน่วงเครื่องยนต์นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้เรื่องของเบรกมากนะครับ นะครับผมก็ลองสาธิตให้ดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการใช้งานนะครับนี่ เวลาลงเขานะครับลงทางลาดชันที่มันค่อนข้างที่จะชันนะครับ ผมก็จะใช้ระบบนี้แหละก็พยายามดูรถด้านหลังหน่อยนะครับว่ามีรถหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีรถก็ใช้ระบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับก็ความเร็วลงเขาก็ตามที่ข้างทางแนะนำเลยหกสิบไม่เกินนะครับเราก็ดูรอบเห็นไหมครับผมไม่ใช้เบรกเลยนอนตอนนี้รถกำลังลงเขาผมใช้เรื่องของเกียร์ Revtronic ในการช่วยนะครับเวลาถึงมุมที่จะลงก็แตะเบรกนิดนึงนะครับชะลอนิดนึงแล้วก็ปล่อยให้ตัว engine brake ทำงาน นะครับผมก็จะเวลาเข้าโค้งผมก็จะติดเบรกนิดนึงนะครับแล้วก็ปล่อยรถไหลลงนะครับยังดูทางอยู่ นะครับรถก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ เนาะ เราก็จะใช้เบรก น้อยลงนะครับการสึกหรอก็จะน้อยลงอันตรายก็จะน้อยลงพอถึงจุดที่เราจะต้องหักเลี้ยวอาจจะเบรกนิดนึงนะครับเพื่อชะลอความเร็วเนาะแล้วก็ปล่อยเบรกเห็นไหมทางมันชัน ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับมุมมือใช้รถ ISUZU เห็นไหมนี่ วิวค่อนข้างที่สวยเลยฮะ ผมใช้เกียร์สามลงนะปล่อยให้เครื่องมัน engine brake เนี่ยโหชันมากนะตรงนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับก็ เห็นไหมเครื่องจะทำรอบความเร็วสูงไม่ต้องตกใจนะครับ มันก็จะช่วยเบรกอ่ะพอความเร็วมันเกินปุ๊บผมแตะเบรกหน่อยนึง นะครับเพื่อให้มันเลี้ยงความเร็วอยู่ที่หกสิบเนาะ แล้วก็ใช้เรื่องของ engine brake นะครับ นี่โอ้วิวทางลงสวยมากนะครับนี่จะเห็น พื้นที่พัฒนานิคมเนี่ยพอถึงจุดโค้งผมก็จะเบรกหน่อยนึงนะครับไม่ต้องเบรกสุดนะครับเลียเบรก นะครับแล้วก็ปล่อยเบรกคือ ถ้าเรารู้สึกว่ามันเร็วไปแล้วก็ตบมาเกียร์สอง ไม่ต้องกลัวเครื่องมันพังนะครับถ้ายังไม่ถึงเกต ช่วงของ ขีดแดงนะครับไม่อันตรายนะเห็นไหมเนี่ยผมลงเกียร์สองนวลๆนะครับสี่สิบ ในทางชันๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมมันจะช่วยหน่วงนะครับ เครื่องยนต์จะช่วยหน่วงนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวว่ารถมันจะพังหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะครับถ้ายังไม่อยู่ในเรื่องของ ความเร็วสูงมากพอปุ๊บ ผมก็เข้าเกียร์สามแล้วเห็นไหมครับขับขี่สะดวกสบายนะครับ ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็พยายามฝึกใช้บ่อยๆเพื่อเกิดความเคยชินนะครับจะทำให้เราขับรถ ISUZU ได้สนุกมากขึ้นนะครับไป โอเค